สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กุฏิแม่ชีหมวยนะคะ อยู่กุฏิที่ สองร้อยสี่ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ เรามานั่งคุยแบบ ชิลๆกับแม่ชีหมวยนะคะ กับเรื่องราวที่แม่ชีหมวยได้มาบวชที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เหตุผลใดถึงต้องมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา นั่งกัน สวัสดีค่ะแม่หมวย สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ แม่หมวยก่อนที่แม่หมวยจะมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แม่หมวยเจอเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกทุกข์ใจหรือลำบากใจ หรือฟังธรรมหลวงตาแล้วมันได้ถึงธรรม หรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ที่เราพลิกผันตัวมาอยู่ในทางธรรม แบบเต็มร้อยได้ขนาดนี้ค่ะ
อืม เบื้องต้นก็ฟังธรรมะไปเรื่อยๆหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะ แล้วก็ มาฟังหลวงตาสินทรัพย์ ท่านเทศแบบ อือหือ ตรงกับคำสอนของพระเจ้าอ่ะ คือตรงกับพุทธวจนะเลย แต่พุทธวจนะก็คือเป็นธรรมะจากพระโอษฐ์นะ อืม
อืม
ทีนี้ ในในในเชิงที่ว่าท่านได้ปฏิบัติเข้ามาถึงแล้ว สำเร็จแล้วเนี่ย ก็เลยอยากจะมาที่นี่ แต่ตอนแรกอะ ที่ว่าทำไมถึงได้มา ก็คืออยู่บ้านไม่ติดเลย เพราะว่า มัน อยู่บ้านเนี่ยนะ ก็คือตักบาตรใส่บาตรทำบุญทุกวันตอนเช้า ทีนี้ก็มีนกสองตัว สีขาวบินล่อนตามชายคลองเนี่ย ดูแล้วสดใสมากเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งนกก็มันเหลือตัวเดียว บินอยู่ตัวเดียว หัวใจที่เคยเห็นที่มีความสุขมันแวบเศร้าใจมาก มันโหยหาไปกับเขา ไม่รู้ว่าคู่เขาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันเกิด สลดสังเวช มันมีความแบบ เศร้าใจไปกับเขาอะ แล้วก็อยู่บ้านไม่ได้เลยทีนี้ เพราะอยู่ก็จะนกเห็นนกสองตัวนั่นอะ เหลือตัวเดียวอะ มันก็จะเศร้าใจอยู่งั้นอะ ก็เลยไปบอกลูกว่าทำไมแม่เศร้าใจอย่างเงี้ย แม่อยู่บ้านไม่ได้แล้ว แม่ต้องออกเที่ยว ไปเที่ยวไป ต่างจังหวัดไปนอนค้างคืน สองสามคืน ตามโรงแรมที่พัก ไปเที่ยวภูเขา ไปเที่ยวเขื่อน ไปทั่วไป แล้วก็กลับมาบ้านก็เจอสภาพเดิม นกตัวเดียวบินล่อนให้เห็น หัวใจมันเหมือนว้าเหว มันยังไงก็ไม่รู้ว่า มันเศร้ามากเลย แล้วก็ต่อมาก็ อ่า เจอห่านอีก ห่านสี่ตัว มันเล่นน้ำสนุกสนานอยู่มาห่านก็หายไปตัวหนึ่งอีก ก็เลยว่าเอาแล้วคู่เขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เศร้าใจอีก ก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำไง แล้วอยู่ๆมาก็มาฟังหลวงตาสินทรัพย์ ก็เลย อยากจะมาเยี่ยมเยียนที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ว่า เออ เขาปฏิบัติกันยังไง อยู่กันยังไง อะไรอย่างเงี้ย โอ้ น่าศึกษา ก็เลยมาดู มาเที่ยวดูที่นี่
ตอนนั้นที่แม่มาคือแม่ตอนนั้นแม่มาช่วงประมาณกี่ปีคะ
ปีที่แล้วจ้ะ
ปีที่แล้ว คือครบปีแล้วใช่ไหมคะ
มิถุนาค่ะ มิถุนาปีที่แล้ว
มิถุนาอ่ะ อ๋ออันนี้ก็ได้ปีปีกว่าแล้วเนาะ ใช่ไหมเพราะอันนี้เดือน
ปีกว่าแล้วใช่
เดือนกรกฎาเนาะ
หลวงตาก็บอกว่า
นะคะ
พอเจอหลวงตาหลวงตาท่านบอกว่า พวกมึงมาบวชกันเลยนะ ที่นี่เจ็บจริง ตายจริง นิพพานจริง
อืม
อืม ก็ ก็เลยถามว่าหลวงตาคะ ลูกยังทำงานเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินขายฝากจำนองอยู่เลย จะทำยังไงอย่างเงี้ย หลวงตาบอกมึงเอามาทำที่นี่เลย
อืม
เพราะเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้ เกิดมา เอ่อ ไม่ได้เพิ่งมาเกิด มันเกิดมาก่อน แล้วค่อยๆแก้ไข ค่อยๆแบบเอาออกจากตัวเองอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ก็ค่อยๆเอาออกจากตัวเองจะหมดแล้วค่ะ
คือช่วงที่เราเราพอหลวงตาแนะนำให้เรามาบวชเลยเราคือแล้วก็หลวงตาให้คำแนะนำว่าออกมาเลยมาบวชเลยคือออกมาเลยใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่คิดเลยว่าจะมาบวชนะแต่ก็ตกใจอ่ะ
อืม
พอดี อ่า สามีบอกว่า ครับ ผมจะบวช เอ้า พี่จะบวชได้ยังไง อะไรก็ยังไม่เคลียร์ บวชเลย บวชเลย
อืม
อ่ะ บวชก็บวช ก็ไปเคลียร์ตัวเอง หลวงตาบอกว่าให้มึงมาให้ทันวันปลูกป่านะ ปลูกป่ารู้สึกว่าจะสิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดมิเอ๊ะมิถุนามัน่เกิดหลวงตา
มิถุนาคะ ใช่ นั่นแหละ ก็มา มาทัน มาทันวันที่สิบเอ็ด ก็บวชวันที่สิบสามมิถุนาค่ะ โอ้ ไปแบบเร่งด่วนมากเลย
คือทั้งครอบครัวสามีเห็นดีด้วยพร้อมใจแล้วก็ไม่ได้ข้องคาเรื่อง
ไม่มีเรื่องอะไรเลยค่ะ
เรื่องครอบครัวเลยแต่
ที่บ้านสบายมาก
เห็นในความที่ว่าแค่นกตัวเดียว ทำให้เราทุกข์ใจได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมอืม
ใช่ ทั้งๆที่ชีวิตน่ะมัน ชีวิตเนี่ยผ่านมาเยอะมาก แต่ทำไมต้องมาเศร้าใจกับเรื่องแค่เล็กน้อย มัน มันแปลกประหลาดมากเลย
อืม
เลยได้มา มาบวชที่นี่ค่ะ
ในประสบการณ์ที่แม่ผ่านโลกมาตั้งนานก่อนที่จะเจอหลวงตาแม่เจออะไรเรื่องราวเยอะแยะ มันมีเรื่องราวที่หนักกว่าที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้นกตัวนี้สองตัวนี้ไหมคะ
ใช่ มันเจอเรื่องราวที่หนักมากกว่านี้บนโลกอะเนาะ แต่เรื่อง เรื่องนกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ใช้ความรู้สึกทั้งหมดเลย
อืม
แต่ว่าบน บนเรื่องบนโลกเนี่ยมันเยอะ มรสุมเยอะแยะ
อืม
มัน ถามว่าสภาพจิตใจเราอะมันต้องเข้มแข็งใช่ไหม เพราะว่า เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามัน
ใช่
อ่า เกี่ยวกับการประกอบอาชีพอะ มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ เข้มแข็งมาก
อืม
แต่พอมาเจอเรื่องนกตัวเดียวนี้มันแปลกมาก มันอ่อน ไหว มันเศร้าใจ มันทุกข์ใจ
คือมันก็แปลกเนาะเรื่องทุกอย่างเราเจอหนักมาจนกระทั่งว่ามัน มันมันแลมันมันแลน่าจะหนักกว่าเรื่องนกอีก แต่มาเจอเรื่องนกอย่างเดียวคือมันทุกข์ข้างในใช่ไหมแม่
ใช่ มันทุกข์ข้างใน
อ่ะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ว่ามันทุกข์จากภายนอกมันแตกต่างกันโดยชัดเจนใช่ไหม
ใช่
มันอาจจะเป็นระยะเวลาถึงเวลาที่เราต้องมาหาหนทางแห่งการที่ว่าออกจากทางโลกที่แท้จริงหรือเปล่า เหมือนที่หลวงตาบอกว่ามันมีระยะเวลาของเขา มันมีเวลา มันมีช่วง
โอ้ และอย่าง
เวลาของแต่ละบุคคล
หลวงตาท่านเมตตาด้วยอ่ะ
อืม
ที่ไหนอะจะเมตตา
อืม
เท่าหลวงตาได้ให้มาเนี่ยดูสิ บอกปัญหาอะไรก็เคลียร์บอกเอื้อประโยชน์ให้ทุกอย่างว่าจะได้ที่นี่เจ็บจริงตายจริงนิพพานจริงนะ ให้มึงรีบมาเลยนะ
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
พูดแบบพอพอพูดแบบมันความรู้สึกก็เลยแบบอึ้งอยู่ในในหัวใจอะ
อืม
น้ำตามันก็คอยจะไหลแบบเอ้าอายคนเขาเนี่ยเนี่ยทำไมจะไหลอยู่งั้นแหละ <laughs> พอเจอตอนแรกอะเนาะที่มาบวชเนาะน้ำตาไหลอยู่งั้นแหละทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะแล้วถามตัวเองเอ้าน้ำตาไหลอีกแล้วจะร้องไห้ทำไม
อืม
เออก็รู้สึกว่าอายอายคนเหมือนกันใช่ไหมแบบทำไมถึงได้แต่เอาแต่ร้องไห้ถามตัวเองก็ไม่มีคำตอบนะ
อืม
มันได้แต่น้ำตาร่วงอย่างเดียวแต่มาพอได้มาปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นมาก
อืม
ผู้คนอยู่กันด้วยแบบศีลแล้วก็ความอบอุ่นความเมตตาต่อต่อกันเนาะช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลกันน่ะอืมหาหายากที่อื่นหายากที่จะมีได้แบบนี้
คือแม่มาแรกๆแม่ก็ได้ลงมาอยู่ตรงนี้เลยป่ะคะ ตรงตรงบริเวณตรงจุดของแม่นะคะ
ตอนแรกอยู่ศาลาเขียวก่อนค่ะ
อืม
พอไปนอนศาลาเขียวเนาะเชื่อไหมพอไปก่อนที่จะมาที่วัดเนี่ย
อืม
ไปนอนแถวโรงแรมที่ไหนก็แล้วแต่ต้องเอาผ้าห่มตัวเองไปด้วยต้องเอาที่นอนตัวเองไปด้วยนอนก็ทั้งที่แอร์เย็นๆก็นอนพลิกซ้ายพลิกขวานอนไม่หลับแต่พอมานอนที่เนี่ยนอนที่ศาลาเขียวอะนอนหลับสบายสบายยิ่งกว่าที่บ้านตัวเองอีกเออมันแปลกมากเลยทำไมนอนเหมือนแบบเหมือนบ้านเจ้าของอะยิ่งกว่าบ้านเจ้าของอีก
อืม อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ
แปลกมากนะทำไมเป็นอย่างนั้น
ทั้งที่ว่าเราก็นอนแค่เสื่อเนาะเออ
ใช่นอนแค่เสื่อทำไมนอนแล้วนอนหลับแล้วมันโล่งสบายใจมากเลย
อืม
ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นนะคำถามเพื่อนที่เขามาบวชกันนะ
อืม
แล้วก็บอกว่านอนหลับสบายมาก
แล้วตรงนี้ตรงกุฏนี้แม่มาอยู่ได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
เหมือน ตรงนี้ค่ะปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า เนี่ยนะคะ คือครั้งที่แล้วถ่ายรีวิวตรงหลังกุฏแม่เนาะ มันมีอะไรให้ให้ให้เราไปไปดูนะ แล้วเราจะถามแม่ว่ามันมีอะไรที่พิเศษไหมกับตรงนี้เราเราถูกชะตา เพราะเขาบอกว่ามันมันเป็นสถานที่ของแต่ละคนที่มาอยู่ตรงเนี้ย คือเขาเลือกไปแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นมันเป็นสวนของเราที่จะอยู่ มาดูบริเวณรอบๆกุฏของแม่หมวยกันนะคะป้าแม่ปะดูแบบนั่นอะ
อือหือยังไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมอะไรตรงไหน
ไม่ใช่เดินดูรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
นี่ไม้ด้านหน้า
รอบนอกกุฏของแม่นะคะ ตอนนี้ก็คือไอ้ตรงกุฏของแม่นี่ก็จะปรับเปลี่ยนเขาเรียกปรับเปลี่ยน
อะไรนะ
ได้ไปซื้อต่อ
นี่นะคะเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนฮงจุ้ยอ่ะ
โอ้ยแม่หมวยเขาอันนั้น
ฮวงจุ้ย
<laughs> ฮงจุ้ยนะคะฮงจุ้ย
เยอะ เขามีฮวงจุ้ยเยอะเห็นไหมอ่ะ
นี่นะคะ แม่หมวยจะเชื่อเรื่องเขาเรียกว่า
ฮวงจุ้ยด้วยเพราะอ่านเป็นสิบกว่าเล่มเลยนะฮวงจุ้ย
ฮงจุ้ยด้วย นี่นะ เพราะว่าแม่ก็ศึกษาเรื่อง
ฮวงจุ้ย
ฮงจุ้ย
ไม่ได้
<laughs> เราก็พูดไม่ถูกนะคะนี่
เนี่ยถนนเขาวิ่งมาเขาจะพึบเข้าไป
แล้วก็มีความ แล้วก็
อ่า
นี่เลย
มีความเชื่อทางด้านนี้ไง
นี่นะคะ อันนี้ก็แม่นางนะคะ แม่นางนี่ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นเพื่อนสนิทของแม่หมวยนะคะ
<laughs>
ก็จะทีมผักด้วยกันนะคะ
กัลยาณมิตร
อ่ากัลยาณมิตรนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่บอกฉันโชว์ไข่ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็น
อ่าดูลูกสาวเขาหน่อย
เป็นอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นทางสามแพร่งเนาะ ถ้าถ้าเป็นทางแถวบ้านก็มีความเชื่อเรื่องเรื่องอย่างว่าเนาะ
ก็เนี่ยวิ่งตรงเข้าไปเลยเข้าที่กุดเลย
เพราะว่ามันวิ่งตรงเข้ามาเลยนี่ค่ะ ทางแม่ทางบ้านแม่คือจะวิ่งตรงมาเลย
ก็เลยต้องเอาคำแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ให้ถือเขาบอกเขาบอกว่ากุดมันไม่ใช่บ้าน
อ่านะคะกุดไม่ใช่บ้าน
เห็นไหมขนาดบันไดสองขั้นแล้วก็ยังมี
อืม
ไม่ใช่ที่กุดหนูก็บันไดสองขั้นนะธรรมดาที่บ้าน
แต่ ทำเพื่อความแบบ ทำเพื่อความสบายใจ
อืมเอาโอเคดีสบายใจ
เอาที่เอาที่สบายใจนะ
เฮ้ยแมว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หายต้นบุญประเดิมรอยเท้าให้ซะละ
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่แม่หมวยพาเดินดูรอบๆนี่นะแม่หมวยเอาต้นไทรมาด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่เขาเรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะ
นี่สั่งบอนไซมาต้นหนึ่ง
มีบอนไซด้วยนะคะ มาดู นี่นะคะ รอบๆนี่นะ
แม่เพนเป็นไงบ้าง
อ่ะแม่เพนไม่สบายอ่ะ
เออ เออลองไปถามข่าวมั้งสิ
นี่มีตะไคร้ด้วย
ใช่หรือเปล่า
นี่เขาเรียกมอส
เหรอ
อ่าเขาเรียกมอสนะคะ
ฮอตเหรอ
มอสเขาเรียกมอส ภาษาลาวก็เรียกตะไคร่น้ำ <laughs> อันนี้ดอกพุธนะคะ
อันนี้ดอกดอกอะไรอันนี้ดอก
ดอกพุธนี่นะคะ จะเห็นรอบๆกุฏของแม่หมวยนะคะ แม่หมวยนำเหนือนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบเป็นเขาเนาะ คือเราอยู่บนเขาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะโน่นเขื่อนสิรินธร
นี่นะคะ ครั้งที่แล้วก็มา
นี่เอากล้วยไม้มาปลูกด้วย
นี่เอากล้วยไม้มาใส่ด้วยนะคะ นี่นะคะจะดูตรงนี้ นี่นี่นี่ นี่ คือใครมาก็ตรงเนี้ย เวลา อากาศดีๆ หรือนั่น ช่วงหน้าหน้าแล้งเหรอ หน้าหนาวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ก็จะมากางเต็นท์หรือนั่งภาวนากันแถวนี้ได้นะคะ เนี่ยรอบๆกุฏแม่จะเป็น ลานหินใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย แม่ส่องดูเพราะข้างล่างมันมีถ้ำนะคะ ถ้ำตรงนี้ก็จะมีแม่ชีหรือใครนะคะ มานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ นะคะ
กล้องสอง
เห็นมีที่นั่งด้วยนะคะ แล้วก็มีขวดน้ำนะคะ น่าจะเดินมาทางด้านหลังอ่ะ นี่นะ นี่ข้างบนด้านหลังแม่หมวยก็จะเป็นเขื่อนสิรินธรป่ะ เป็นหุบเขา
ใช่ใช่ค่ะสวนสิรินธร
นี่นะคะ
โอ้ลมเย็นจังเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว
นี่ก็คือเรามาพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ อันนี้ จะที่เห็นลวดหนามก็คืออันเป็นสุดเขตรอบวัดแล้วนะคะ เนี่ย นี่นะคะ จะเป็นเขตรอบของกุฏแม่หมวยนะคะ นี่บนก็
โอ้ดูดิยัง
อันนี้คือยอดอะไรนะ
ผักติ้วค่ะจิ้มน้ำพริก
ผักติ้วนะคะ คือผักติ้วที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เยอะ เยอะมากนะคะ ก็แม่แม่ก็จะเก็บขึ้นถวายพระแม่หมวยก็จะเป็นทีมผักสดด้วยนะคะ อันไหนได้แล้วก็จะมีไอ้ ดอกอะไรนะ
ดอกอัญชันค่ะ
ดอก ดอกอัญชันนะคะ แม่แม่แต่ละกุฏก็จะช่วยกันปลูกนะคะ แล้วก็เก็บมาให้แม่หมวยเพื่อนำขึ้นถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ จะมีดอกอัญชัน ดอกอัญชันพอออกดอกก็จะออกเรื่อยๆนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ มารีวิวแล้วก็เก็บผักไปด้วยนะคะ นี่นะคะ แถวนี้ก็จะมีเห็ดนะคะ เนี่ย แม่บอกว่าเคยมา เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะน่าจะหมด
แล้วเราก็เขี่ยไม่เป็นหรอกค่ะเนี่ยนะคะ กินเป็นอย่างเดียว นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมตรง เขา หลังกุดแม่หมวยนะคะ
อืม
โอ้ยนี่ นั่นเลย
อ่อนๆ
ใช่ใช่นอนเจาะเรียบร้อย ถือว่าปลอดสาร <laughs> นี่นะคะ
ปลอดสาร
นี่ค่ะ ก็จะเป็นทาง นั่นก็จะเป็นกุดแม่หมวยนะคะ เป็นกุดแม่หมวย โอเค เนี่ยทางลง
แม่ครูแม่ครูเคยฟังพุทธวจนะไหม
เคยฟัง ตอนนี้เราก็มาเย็น เย็นแล้ว
ใช่
ตะไคร่น้ำนี่นะคะ อันนี้ก็จะแม่หมวยแม่หมวยอีกอย่างหนึ่งคือแม่หมวยทำมุ้งนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่นี่คือแม่หมวยทำมุ้งเอาไปติดนะคะ แม่หมวยจาคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามุ้งเขียว เขาเรียกว่าไปทำแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรแม่กันยุง
กันยุงค่ะ กันแมลง
กันยุงกันแมลงให้กับแม่ๆนะคะ รอบ
แม่ชี
แต่ละท่านแต่ละกุฏนะคะ
แม่ชีจะภาวนาข้างนอกกุฏก็ได้นะคะแล้วก็เดินจงกรมนอกกุฏก็ได้
ใช่นะคะนี่ก็ ก็คือเห็นมุ้งตรงนี้ก็คือแม่หมวยก็จะเอาไปให้
เอออยู่ด้านนอก
แต่ละกุฏนะคะ ให้แม่แต่ละท่านนะคะเขาเรียกว่าการจาคะอีกอย่างหนึ่ง แม่หมวยมีหลายกิจกรรมมากๆเลยนะคะ ทั้ง ทำปานะเป็นพวกผลไม้เนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วงนี้คือ ครูบาอาจารย์ทำ ทำมีก่อสร้างเยอะมากเลยนะคะ ก็ต้องทำถวายเพื่อว่าช่วงช่วงเบรกนะคะ นะคะก็จะมีน้ำ มีน้ำขึ้นไปถวายนะคะ นี่นะ อย่าง นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวม นี่นะ
นี่ไงที่เขาติดแสแลมเขียว
นี่นะคะ ที่ที่ติดสแลมเดี๋ยวเดินเราเดินไปดูนี่นะคะ ที่บอกว่ามุ้งเขียว
บ้านแม่นางก็สวยแสแลมบ้านแม่นาง
นี่นี่ ให้ดูนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุฏที่แม่หมวยนะคะ และทีมงานของแม่หมวยนะคะทีมแม่แม่ล่ะช่วยกันนะคะ ก็มา ติดนะคะ เพราะว่ายุงเยอะมากนะคะ
มีคนเป็นไข้เลือดออกไปแล้วหนึ่ง
นี่ค่ะ นี่นะ
บ้าน
อ่าไปบ้านแม่นางนะคะ
สวย
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแม่นาง อืม
เนี่ยที่เขาติดเห็นไหม
อืม ใช่มันต้องเผื่อไว้อย่างนี้เนี่ย มันเปิดออกข้างๆได้นี่แหละของปูมันต้องทำแบบนี้
ไม่ต้องไปเปิดข้างแต่เปิดข้างนี้ เนี่ยเห็นไหม
เออเออนั่นแหละมันต้องอย่างนี้
สบายเลย
แล้วมันเผื่อไว้แบบแบบนี้ไหม
เนี่ยแล้วแม่นางทำนะแม่นางไม่ได้ไปขึ้นเขาขึ้นอะไรแม่นางนั่งนี่เลยสมาธิ
ใช่
กลางคืนก็จะเดินจงกรมตรงนี้เลย
นี่นะคะคือการจะคะ
แต่ถ้าเดินในกุฏก็เดินไม่ได้เพราะมันแคบไง
ใช่
แต่พอออกเนี่ยอากาศกลางกลางคืนเย็นสบาย
คืออากาศโปร่งเลย ใช่ค่ะนี่นะ
มันก็ไม่ต้องเปิดไฟเพราะว่าแมงก็ไม่มาด้วย
ใช่ค่ะ
มานั่งเนี่ย เวลาทำแล้วแบบ
เพราะว่าตรงพื้นที่มันเป็นพื้นที่เขาเนาะ แล้วก็ต้นไม้ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เขาเรียกว่าใบไม้ที่มันแห้งมา มันก็รองรับน้ำฝนนะยุงไปฟักไข่ ไม่กี่วันมันก็เป็นตัวแล้วนะคะ
อืมใช่
คือยุงเยอะนะคะ เราแม่หมวยก็เลย คิดว่าจะทำยังไงเพื่อ ช่วยแม่ๆนะคะ โดยการ
ได้ภาวนาได้
ออกต้นคิดเขาเรียกต้นคิดนะคะ เป็นผู้ออกความคิดนะคะ ก็เลยทำกันนะคะ ช่วยกันนะคะ เนี่ยบ้านนี่นะคะ แล้วแต่แม่นะคะ
นี่ไงแม่นาเนี่ยเป็นคนเย็บเย็บ
นี่ อ่า
เอ่อ
อันนี้แม่
เวลาแม่หมวยซื้อมาก็มาให้แม่นาเย็บเนี่ยได้ยี่สิบกว่าชุดแล้วแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้แม่ ยี่สิบกว่าชุดแล้วนะคะนี่นะคะ
ยี่สิบกว่าชุดแล้ว
โอเคค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปจบ
กำลังไล่ติด
นี่นะคะเราเขาเรียกว่าทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำฝึกที่การปฏิบัติอยู่กับตัวเรา ผู้ปฏิบัติมีความเมตตา มีความกรุณารู้จักแบ่งปันการให้ซึ่งความไม่ได้ว่าอยากจะได้อะไรตอบแทนมา มันเป็นอะไรที่สำเร็จด้วยความที่ว่าเรามีความรู้สึกเบิกบานใจใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เบิกบานใจมีความสุข
เบิกบานใจ
และสิ่งอะไรที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะมาหาเราเขาก็มาหาใช่ไหม
นะคะ
โดยที่ว่าเราไม่ได้คาดหวังเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แม่หมวยก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่เลยนะคะ ในจบคลิปนี้ด้วยแม่หมวยนะคะ ต้องขอบคุณแม่หมวยเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆก่อนที่จะมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์และก็พาชมรอบๆกุฏแม่หมวยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นพื้นที่เขานะคะ
ดูท้อง
และนี่นะ
ดูท้อง
เพื่อนเพื่อนนะคะ เพื่อนแท้นะคะ เพื่อนแท้มะแมวเหมียวนะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณกุฏของแม่หมวยนะคะ มันผู้มีฤทธิ์คือความคิดของเรานะคะ ชอบ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์บอกกล่าวเรื่องราวดีๆ จากที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ในเพจคนสวนนะคะ ในช่อง YouTube คนสวนนะคะ สวัสดีค่ะสาธุ
สวัสดีค่ะ